จัดวางสคริปต์เพลงอ้าว สังกะลีไปทางไหนน่ะ
พอดีว่าจะมาหาหม้อขาจักไปให้หลวงพ่อ
หลวงพ่อบ่ครับ
หลวงพ่อแล้วก็อยากออกมาในบ้าน มันเสียงดังก็เลยเสียงห่อขาจัก
โอ้ยแม่นบ่ล่ะเราออกขาจักคือซอยจุ
ทั้งสองครับ
บ่ครับ
ของซอยจุเนี่ยเอามาแล้วครับ
พอแล้วพอแต่ง
ไอ้ พอ
สาวใส่ยี่
จัดสคริปต์เพลง
น้อย ปาเมียแต่งแล้วมาบ้านรุ่นน้อง มีแต่ใจน้องบอนซ้อนพอได้
เพลงคนตายเขามาเล่นครับ
เจ้าของเขาลองตายแล้ว
ใจสละอย่าเข้าดอ อยู่ตรงสายตาไอ้จนของพี่มันนังถอน พอได้
มา
วัคซีนเด้อ โอเค อันนี้ไม่แต่งได้ ไก่ตั้งเท่าโอ เค แค่ยังห้อกัน แต่เราแต่ มาครั้งสุดท้าย ผู้สาวมักมวน มักไอ้ไหลหลีชุดดำ ชุดดำก็ได้โอเค ก่อนเราพอแต่ง ชมรมสาวพ่อเผือ ไม่ห่าง ไม่หาเสน่ห์สิได้ตัวนี่แล้ววันนี้ได้บ่
ไม่ห่างเมื่อกี้ ครับ
เอาเบิ่งบรรยากาศข้างนอกครับตอนนี้กำลัง แต่งตัวครับ ถึงไหนแล้วจ้าสาว
นะครับ แป๊บนึงนะ
ๆไม่ต้องสวยนะไม่ต้องสวยนะ
ทำไมมันจะยื้อเหรอ
ไม่มีไฟเลยนะจ๊ะ โอเคครับน้องดีมโอเวอร์แมนน้องแจนน้องแนน
อยากเห็นน้องแนนไหมครับผมเป็น FC เล่าไหมครับ
น้องแนนป่ะครับน้องแนนป่าเมียแต่ครับ
ผมเป็น FC เล่าด้วยครับ อยากเห็นยายถ่ายรูปนะครับ
เร็วๆนะครับถ่ายรูปนะครับ
ยายถ่ายรูปนะครับ ผมติดตามยายมาด่วนนะครับ ครับ ผมมาเพียงยายครับปริญญาใจไหม
เขาเสีย
เอาลงมาด้วยครับผมเห็นน้องกินไม่ได้แล้วครับ
อายุนานไหมล่ะ
ขอเพลงนะครับเพื่อนหน้ามาครับผมมาให้ด้วยครับนี่ผมเป็นหลานเจ้าภาพ
ตู้นำสิง
น้ำสิงดิ่งนิ่งติงจืดเจ้ยโดย
ติ่งนิ่งจริงติ่งนิ่งจริง เอาละครับ
นี่แกครับนี่ครับ
โมแมนเลย
ผมก็เห็นในตู้เย็นอยู่
มาเบิ่งฟังนี่แต่งหนาครับ งานฝ่าวงานไฟใหม่ครับเฮา มีรถเป็นที่พึ่ง โปโปเป๊ะเป๊ะโปโปเป๊ะเป๊ะกับพ่อครับ
แต่นางเอกไม่อยู่นี่แหละ
ธรรมดา
นางเอกเกาเบียเราบ่
โอ้ยเบื่อแล้ว
ผู้ใดก็มาวนแต่นางเอกอยู่เนี่ย
ธรรมดาที่ไหน
พระเอกก็มาวนอยู่ไหนว่าเลยตัว
น่าน ครับ
คิดหอดคิดถึงกันอันนี้ไลฟ์สดบ่นี่
บ่ได้ไลฟ์สด
โอ้อัดคลิป
อัดคลิปครับ
ครับวงใหญ่ครับผลเราเป็น มื่อนี้มาพอครับครับผลกับสาวหน่อยนำเด้อพี่น้องเที่ยแรกของลูกหลานครับผลเราเป็นครับที่อยู่เทิงไปที่รถแห่ บอกเคยรับงานแบบนี้จักเที่ยวครับพี่น้อง จนมาฮอดมือนี่ครับ <laughs> ป้าเมย์นะครับ หรือว่าคุณสุนทรเด้อ เราว่าให้มาซอยการซอยงานน้ำแน่ว่าสั่นครับเอาทีมงานของคำผุนละเม็ดครับมาครับพระเอกหนึ่งพลาญชัยนะครับ พร้อมด้วยน้องบาสปัทมนันท์เด้อพี่น้องเด้อมือนี้นะครับ ขอเวลาเศร้าอีกจาก1 นาทีโอ้ยเขาเอิ้นคำว่าเศร้าว่าสั่นมา พระเอกหนึ่งพลาญชัยครับพระเอกหนึ่งพลาญชัย ขอเศร้า จีบสาวทหารได้ปะครับ โอ้มือกีตาร์กับของคำผุนได้เนี่ย คีย์บอร์ดคำผุน <laughs> มือเบสนี่พ่อแมนเพราะว่าเราอยู่หลายวง เจ้ามีแฟนหลายคนเป็นบอ <laughs> อ่ะมาสอเศร้าอีกหนึ่งเพลงครับจีบสาวทหาร พบกับพระเอกหนุ่มหน้าตาดี
สวัสดีครับ ลานางเอ๋ย ละสาวผู้ฟัง ใน หัวใจว่างแน่บ่ คำเอ๋ย รูปบ่หล่อ พอสำอาย ขอจองไว้ได้บ่ นะ ลาน้องสาว ละคานแม่นใจเจ้าวาง อยากไปนั่ง น้องเคียงเธอ หลงละเมอแต่น้ำสาวผู้นั่งฟัง นอนลำอาย ผู้นั่งฟัง หมอลำ
โอ้พ่อผู้ว่าพระเอกขวัญชัยสิมานับพระเอกนึกลองเพลงนี้เลย อันนี้ลองเด้อพอท่านได้เอาอีหลีเด้อ
อันนี้ทดลองเป็นออเดิร์ฟ
ขอให้เจ้าภาพร่ำรวยร่ำรวยมีความสุขมากๆครับ
สาวคนงามเจ้ามาฟังลำกับไผ่นอมีไผ่นอคนที่มาเป็นโมมากับแฟนหรือว่ามากับโม อยากจะรู้ว่ามีแฟนหรือยังากว่ายังไม่ส่งเสียงตอบมา เป็นภาษาที่แปลว่า I love you คนนั่งข้างเขาเป็นแฟนหรือโม ยังบอกมีโคหรือว่ามีคนจองที่เฝ้ามองมองแล้วก็มองสายตามองจะลงพ่อก่อนลำพ่ออยากโดดเวทีไปเบ้านำหักสาวฟังลำคิดอยากขอเบอร์โทรโอดฮัลโหลแค่ละโนหัวใจ เห็นสาวใดก็บอกคือเห็นเพื่อนออกหน้าเวทีไอเป็นกระเทินกระเทินจากเอาน้ำเพิ่นดีผู้สาวคนงาม อันนี้ฟ้อนเด้ออันนี้ฟ้อนมาให้เอาเด้อ ตามันช่างผู้สาวฟังลำมีสู่ละบ่มีแฟนละบ่จะขอเอาไว้หามรักก็งามหรือว่ามีสิขอสมัครเป็นมีแต่ดังเพียงเพียงเขาพอดยามเศร้าพักลงอายสิมาพอดยามนาหยุดลงอายสิแม่ได้บ่สาวให้สมเสียงตอบแน่หรือเจ้าบอกแค่เลยผู้บ่าว ยอมใจสั่งสาวฟังลำโตไอบอกว่าหัวใจสั่งสาวฟังลำโตไอบอกว่ามีงานขนาดจะลืมเดือดสวงพาละพงลงไอ้สุเบินแก้มเปิดเปิดเป็นลองโซพีอยากโดนเวที ไปน้ำเจ้า